สวัสดีครับผู้ชมทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับผม P2 กันอีกครั้งนะฮะ ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปี 2022 ที่กาตาร์นะครับ ในวันที่ 24 นี้ มีการแข่งขันทั้งหมด 4 คู่ได้แก่ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์พบกับทีมชาติแคเมรูน ทีมชาติอุรุกวัยพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ ทีมชาติโปรตุเกสพบกับทีมชาติกาน่า และคู่สุดท้ายนะครับ ทีมชาติบราซิล พบกับทีมชาติเซอร์เบีย มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ เวลา 17 นาฬิกานะครับ สวิตเซอร์แลนด์เจอกับแคเมรูนนะครับ ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของสวิตเซอร์แลนด์ก็คือแพ้กาน่านะครับ 2-0 นะฮะ ชนะเช็กไป 2-1 นะครับ ชนะสเปน 2-1 นะครับ ชนะโปรตุเกสไป 1-0 และแพ้สเปน 1-0 นะครับ ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของแคเมรูนนะครับ เสมอปานามา 1-1 ครับ เสมอจาเมกา 1-1 ครับ แพ้เกาหลีใต้ 0-1 ครับ แพ้อุซเบกิสถาน 2-0 และชนะบุรุนดีนะครับ 1-0 นะครับ และทั้ง 2 ทีมนะฮะไม่เคยเจอกันมาก่อน สวิตเซอร์แลนด์นะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชาติขาประจำของฟุตบอลโลกนะครับ โดย World Cup ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 12 แล้วนะครับ ที่พวกเขาเนี่ยได้เข้ามาโชว์ฟอร์มในรอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกนะครับ โดยมีผลงานที่ดีที่สุดคือเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ ไปในปี 1934 1938 แล้วก็ 1954 นะครับ ส่วนแคเมรูนเนี่ยหลังจากพลาดท่าไปโชว์ฝีเท้าที่รัสเซียเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับ ทัพหมอผีแคเมรูนเนี่ยคว้าตั๋ว สู่คืนฟุตบอลโลกได้อีกครั้งนะครับ นับเป็นสมัยที่ 8 ของพวกเขาที่มาเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะฮะ ตามสื่อที่คาดกันว่านะครับ นัดนี้นะอาจจะมีความสนุกระดับท็อปๆของทัวร์นาเมนต์เลยนะครับ เพราะต่างฝ่ายเนี่ยต่างต้องการที่จะเข้ารอบนะครับ และระดับฝีเท้าของนักเตะในทีมก็ไม่เป็นสองรองใครนะฮะ หลายๆคนอาจจะมองว่าแคเมรูนเนี่ยอาจจะได้เปรียบด้านสภาพอากาศนะครับ เพราะอยู่ในเขตร้อนเหมือนกันนะครับ แต่อย่างที่เห็นนะฮะ อังกฤษก็ทำมาได้แล้วนะครับ คว้าชัยชนะมาได้แบบไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ กับสภาพอากาศแบบนี้นะฮะ อ่ะผลที่คาดนะครับ จบ 90 นาที สวิตเซอร์แลนด์จะสามารถเอาชนะแคเมรูนไปได้อย่างสนุกนะครับ 3-1 มาเริ่มกันคู่ที่ 2 นะครับ ในเวลา 20 นาฬิกานะครับ ทีมชาติอุรุกวัยพบกับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทีมอุรุกวัยนะครับ ชนะแคนาดา 2-0 นะครับ แพ้อิหร่าน 1-0 นะครับ ชนะปานามา 5-0 เสมอสหรัฐอเมริกาไป 0-0 และชนะเม็กซิโกไป 3-0 นะครับ ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของเกาหลีใต้นะครับ ชนะ UAE ไป 2-0 นะครับ ชนะไอซ์แลนด์ 1-0 ครับ ชนะแคเมรูน 1-0 เสมอคอสตาริกาไป 2-2 และแพ้ญี่ปุ่นไป 3-0 ผลงานทั้ง2ทีมที่เคยเจอกัน5นัดหลังสุดนะครับเกาหลีใต้ชนะอุรุกวัย2-1ครับเกาหลีใต้แพ้อุรุกวัย0-1ครับอุรุกวัยชนะเกาหลีใต้2-1ครับเกาหลีใต้แพ้อุรุกวัย2-0เกาหลีใต้แพ้อุรุกวัยนะครับอีก2-0นะครับ ฟุตบอลโลกปี 2022 นะครับถือเป็นการผ่านเข้ารอบมาเล่นรอบสุดท้ายเป็นสมัยที่ 14 นะครับของทีมชาติอุรุกวัยนะฮะและทัวร์นาเมนต์นี้ก็มีสตาร์ดังอยู่ในทีมเต็มไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นันโด มุสเซล่าครับมาตินกาซาเลสนะครับเดียโกโกดินนะครับเอดิสันคาวานี่นะครับหลุยส์โซเลสนะฮะและที่ขาดไม่ได้ก็คือดาร์วินนุนเยสนะครับหัวหอกวัย 23 ปีจากลิเวอร์พูล ทางด้านทีมชาติเกาหลีใต้นะครับก็มีคนที่แบบว่าเป็นห่วงซองเฮงมินนะครับคือทางด้านเกาหลีใต้ตอนนี้ซองเฮงมินกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้สตาร์ของทีมทอตแนมฮอตสเปอร์นะครับได้เดินทางถึงกรุงโดฮาประเทศกาตาร์แล้วนะครับดูจากสภาพทีมแล้วนะครับและก็สถิติที่เคยเจอกันมาต้องบอกว่าอุรุกวัยเนี่ยมีภาษีดีกว่าจริงๆนะครับผลที่คาดนะครับจบ 90 นาทีอุรุกวัยจะเอาชนะเกาหลีใต้ไปด้วยสกอร์2-0มาถึงคู่ที่3นะครับในช่วงเวลา 5 ทุ่มนะครับหรือ 23 นาฬิกานะฮะทีมชาติโปรตุเกสพบกับทีมชาติกาน่านะฮะฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของโปรตุเกสนะครับชนะไนจีเรีย 4-0 ครับแพ้สเปน 0-1 ครับชนะเช็กนะครับ 4-0 แพ้สวิตเซอร์แลนด์ 0-1 และชนะเช็ก 2-0 นะครับฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของกาน่านะครับชนะสวิตเซอร์แลนด์ 2-0 ครับชนะนิวการากัวนะครับ 0-1 แพ้บราซิล 0-3 ครับเสมอชิลี 0-0 และแพ้ญี่ปุ่น นะฮะ 1-4 ผลงานการเจอกันทั้ง2ทีมนะครับในปี 2014 นะครับโปรตุเกสเอาชนะกาน่าไปด้วยสกอร์ 2-1 นะฮะ ทัพฝอยทองโปรตุเกสนะครับเข้ามาสู่ฟุตบอลโลก 2022 นะครับรอบสุดท้ายเนี่ยแบบ ต้องออกแรงเหนื่อยพอสมควรนะครับเนื่องจากทำได้แค่จบเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม A นะครับในรอบคัดเลือกนะฮะส่งผลให้ต้องไปเล่นเพย์ออฟสุดท้ายนะครับพวกเขาก็คว้าตั๋วได้สำเร็จนะครับ ส่วนกาน่านะครับหนึ่งในตัวแทนจากทวีปแอฟริกานะครับสามารถปราบของแข็งอย่างไนจีเรียได้นะครับพร้อมซิลตั๋วรอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกปี 2022 ได้นะครับผลงานช่วงหลังถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับส่วนโปรตุเกสนะทำผลงานน่าผิดหวังนะครับในศึกฟุตบอลยูโร 2020 นะครับตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยหมายมั่นปั้นมือมากที่จะแก้ตัวในฟุตบอลโลก ฟุตบอลโลกหนนี้นะครับ ถ้าหากคู่นี้นะครับจบลงด้วยการแบ่งสกอร์กันแบ่งแต้มกันนะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องน่าเซอร์ไพรส์เท่าไหร่นักนะครับแต่ หากต้องมีผู้ชนะจริงๆนะฮะต้องยกทีเด็ดทีขาดให้กับฝั่งโปรตุเกสนะครับทัพฝอยทองนะครับซึ่งมีระดับท็อปหลายคนนะครับผลที่คาดนะครับจบ 90 นาทีโปรตุเกสเอาชนะกาน่าไปด้วยสกอร์ 1-0 นะครับ และในคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับเวลา 2 นาฬิกาครับทีมชาติบราซิลพบกับทีมชาติเซอร์เบียนะครับฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของบราซิลนะครับชนะตูนิเซีย 5-1 ครับชนะกาน่า 3-0 นะครับชนะญี่ปุ่น 1-0 ชนะเกาหลีใต้นะครับ 5-1 และชนะโบลิเวียไปด้วยสกอร์ 4-0 นะครับฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของเซอร์เบียนะครับชนะบาห์เรน 5-1 ครับชนะนอร์เวย์ 2-0 ครับชนะสวีเดนนะครับ 4-1 เสมอสโลเวเนียเนี่ย 2-2 และชนะสวีเดนนะครับ 1-0 ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับในปี 2018 ครับเซอร์เบียแพ้บราซิลไปด้วยสกอร์ 2-0 นะครับในศึกฟุตบอลโลก 2018 นะครับแล้วก็ในปี 2014 ครับบราซิลชนะเซอร์เบีย 1-0 นะครับในเกมกระชับมิตร ด้วยชื่อเสียงและชื่อชั้นแล้วปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าบราซิลเนี่ยมีภาษี ดีกว่าหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพของทีมครับมีนักเตะให้เลือกใช้มากมายนะครับไหนจะความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะอีกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับลูกกีฬาลูกกลมๆเนี่ยที่เรียกว่าฟุตบอลนะครับก็ไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วนะครับทีมที่คิดว่าจะ ชนะก็แพ้มาแล้วอย่างอาร์เจนตินานะครับ แต่ถ้าจะให้เลือกจริงๆให้จิ้มจริงๆยังไงก็ต้องเป็นบราซิลแล้วครับที่จะเก็บ3แต้มนัดนี้ไปได้นะครับ ผลที่คาดนะครับจบ 90 นาทีบราซิลเอาชนะเซอร์เบียไปด้วยสกอร์ 3-1 จบไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์ในวันนี้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอให้ทุกๆท่านโชคดีสวัสดีครับ